อย่างแรกเนี่ยใช้เชื่อมคำกริยา He got up and walked to the door and opened it นะมันมี and สอง and แปลเป็นไทยว่า
ตื่นไป ตื่นไปเปิดประตู
เฮ้ยไม่ใช่ got up ตรงนี้แปลว่าลุกขึ้น
ลุกขึ้น
บริบทอย่างนี้มันไม่ได้ตื่นเลย
เอาเหรอ
ลุกขึ้นเขาลุกขึ้น เดินไปเปิดประตู แปลแบบนี้นะฮะ คือไอ้ขึ้นตรงนี้เป็นการเชื่อมเขาลุกขึ้นเดิน เขาลุกเดินอย่างเงี้ยมันไม่ได้ขึ้นตรงนี้มันคือคำเชื่อม เขาลุกขึ้นเดินไปตรงนี้ก็คือคำเชื่อม ไปเปิดประตูไปเปิดประตูนี่แปลว่าเล่าตามมุมมองเขา อย่างที่สองเนี่ยแปลโดยตัดคำว่า and คือตัดมันทิ้งไปเลยนะ มันเป็นเรื่องของโครงสร้างภาษา เนี่ย ก็แปลไปเลยเขา ทำอะไร
โทร กดหมายเลขโทรศัพท์
กดหมายเลขนั้น and a woman answer หญิงผู้หนึ่งรับสาย แปลแบบนี้ นะใช้เว้นวรรคเอา and ตรงนี้ไม่ต้องแปล เว้นวรรคเอาแต่ว่าภาษาอังกฤษถามว่ามันเขียนแบบภาษาไทยได้ไหมไม่ได้ มันเป็นโครงสร้างภาษา คือข้างต้นเป็นเหตุข้างหลังเป็นผล เป็นยังไง เขา เป็นวลีเฉพาะที่เชื่อมด้วย and คือมันเป็นกริยาวลีที่มันจะมีคำว่า and เชื่อม pace back and forth เขาเดินกลับไปกลับมา แต่ทีเนี้ยเดินกลับไปกลับมาเนี่ยด้วยความร้อนใจ ซึ่งไอ้ท่านี้เนี่ยนะ อเมริกันนะเจอทุกเล่ม คือเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนคำว่า and ไปเลย แล้วก็ หาคำที่มาเข้าประโยคได้สละสลวยไม่ต้องสนใจว่าภาษาอังกฤษมันคือคำว่า and อันนี้ก็เป็นท่ายาก คือคำที่แปลยากเนี่ยไอ้แบบที่แปลยากมันมีแบบที่3กับแบบที่5ที่แปลยาก